รอแป๊บหนึ่งโอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 24 สิงหาคม 2564 นะครับ วิชา RSU 185 นะครับ ซึ่งเป็นวิชา RSU 185 เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวขอแชร์สไลด์ก่อนเนาะ เสียงยังไม่ต้องนะครับ แชร์เต็มสไลด์เลยนี่ มา เรามา เริ่มกันนะครับ ก็ วิชา RSU 185 นะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมืออาชีพนะครับ เป็นวิชาที่อยู่ใน เป็นความรับผิดชอบของ สถาบัน Gen Ed นะครับ General Education วิชาศึกษาทั่วไป แล้วก็วิชานี้จะรับผิดชอบในการสอนโดย อาจารย์ ใน คณะ ในวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่หลักของพวกเรานะครับ วิชานี้มีหลาย section มากนะครับ 19 section ด้วยกัน นะครับ แล้วก็ จะเป็นการสอนวิชาพื้นฐานนะครับ แล้วก็ สอนในแต่ละเทอมสอนในทุกๆเทอมนะครับสำหรับเทอมนี้เป็นเทอม 1/64 นะครับ ก็ขอจริงๆอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าขอต้อนรับนักศึกษาใหม่นะครับ รหัส 64 ทุกคนนะครับ เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ได้ เรียนในเทอม S นะครับ ก็ อาจจะเป็นวันแรกที่วันที่ 2 อาจจะเป็นวันแรกหรือวันที่ 2 ที่ได้เข้ามานะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แต่อาจารย์อาจจะสวิตช์หน้าไปสวิตช์หน้ามาอยู่นิดนึงนะครับ จะได้เพราะว่าตอนนี้เป็นวันแรกอาจจะต้อง แอดไมล์พวกเราเข้ามาด้วยนะครับ admit ในสัปดาห์แรกนะครับ เนื่องจากว่าอาจารย์ แนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์ชื่อราชศักดิ์นะครับ สมยานนทนากุล หรือว่าอาจารย์ราชนะครับ อาจารย์ราช เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ อยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยี จากเดิมเราเปลี่ยนจาก ชื่อเป็นคณะ สารสนเทศนะครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็เปลี่ยน ชื่อมาจนถึงปัจจุบันเป็นวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ ในวิชา RSU 185 เนี่ยอาจารย์ราชรับผิดชอบ ในการสอนทั้งหมด 3 section นะครับ section 02 คือเมื่อวานวันจันทร์ แล้วก็ section ของเราตอนนี้นะครับก็คือ section 14 นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ section 16 สอนด้วยกัน 3 section ด้วยกัน นะครับ เรามีช่องทางการติดต่อสื่อสารคือ LINE Group นะครับ เป็นช่องทาง ในการช่องทางหลักในการพูดคุยกันส่งข่าวสารกัน ส่วนแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนในวิชานี้ตลอดเทอมก็คือตัว Microsoft Teams นะครับ จะเป็นแพลตฟอร์มหลัก ซึ่งแพลตฟอร์มหลักนี้ เดี๋ยวหมดจาก ตรงนี้ไปเดี๋ยวจะให้ทุกคนเข้ามา เรียกอะไรอะ เข้ามาจอยนะครับบางทีแล้วบางคนยังไม่ได้เข้ามาจอยนะครับโอเค ทีนี้ เพื่อทำความรู้จักมากขึ้นนะครับแล้วเพิ่ม interaction มากขึ้นด้วย นะครับก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับจะได้รู้จักมากขึ้นด้วยนะครับชื่อนี่อาจารย์หน้าตาไม่เหมือนในรูปเท่าไหร่เพราะถ่ายมาปีกว่าแล้วนะครับอาจารย์ชื่อราชศักดิ์นะครับก็เป็นคนอยุธยานะครับวันนี้ก็ บรรยายอยู่แถวๆในบ้านนี่แหละยังไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยอยู่อยุธยาจริงๆนะครับอยู่อยุธยานะครับเรียนโรงเรียนจิตรศาสตร์ไม่รู้ใครอยู่อยุธยากับอาจารย์บ้างนะครับเรียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยในม.ปลายนะครับจบ computer science นะครับจบ com sci นะครับจบวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิตอล จบวิทยาลัยนวัตกรรมนะครับที่ธรรมศาสตร์ณตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ เรียนอยู่ปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรเนี่ย สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรนะครับทำงาน หลายงานอยู่นะครับ งานแรกที่ทำก็คือว่าเป็น CS Internet นะครับตอนนี้เป็น CS Log Info แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งได้ทำงานอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมีทำงานเป็นอาจารย์ประจำอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ สถาบันราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นี่ก็เป็นอาจารย์อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ เป็นหนุ่มแบงค์อยู่สัก3ปีนะครับอยู่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่แล้วปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ โอเคก็เบื้องต้นของอาจารย์จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าของพวกเราเนี่ยถ้าให้ แนะนำตัวก็อาจจะยาวมากเลยนะครับเพราะว่าเรามี ห้องกันมี section ที่จะค่อนข้าง จำนวนนักศึกษาเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่เราทำความรู้จักผ่าน แชททำผ่านเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งดีกว่า นะครับเราจะมีเครื่องมือแชทนิดนึงนะครับจะเป็นเครื่องมือนี้ Hi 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 นิดนึงนะครับอาจจะช้านิดนึง ใช่ นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้ เราพูดคุยกันได้ นะครับอ๋อทีนี้ มีอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะต้องส่ง ลิงก์เช็คชื่อเนาะโอเค ก็รู้จักอาจารย์ไปแล้วเนาะ อาจารย์จะพยายามทำรูปแบบ ทำ format ในการเรียนเป็นแบบนี้นะครับเราเข้ามาเรียนทักทายกันนิดนึงแล้วก็อาจารย์จะส่งลิงก์ เช็คชื่อไปให้นะโอเค ส่งลิงก์เช็คชื่อนะแป๊บหนึ่ง ส่งลิงก์เช็คชื่อ ส่งลิงก์เช็คชื่อ ส่งให้ทางนี้ เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้สองทางนะครับ ส่งให้ทางMicrosoft Teams 1ทางด้วย แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะต้องส่งไปทางแชท ส่งทาง LINE สำหรับคนที่ใช้ LINE Section 14 ด้วย นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะ หน้าตาเป็น แบบนี้ มาแล้ว เช็คชื่อเนาะ นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือรหัสนักศึกษานะครับ ก็เนื่องจากว่าอาจารย์ต้อง เช็คชื่อใน จำนวนนักศึกษาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะใช้ในการเทียบก็คือรหัสนักศึกษานะครับ ให้กรอกรหัสนักศึกษา ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ดูซิว่าเราเรียนตอนนี้เราสังกัด <coughs> เป็นนักศึกษาในคณะหรือวิทยาลัยอะไรนะครับ อาจารย์มีให้ section ให้เลือกนะครับ เป็น section ตอนเราของเราเป็น section 14 นะครับ แล้วก็ passcode สัปดาห์นี้ passcode ให้ใส่เป็น passcode นะครับ จะเป็น RSU 185 แล้วกันเนาะ 185 แล้วก็ 185 ก่อนเฉยๆแล้วกันเนาะ นะครับpasscode ตามนี้เลย RSU 185 เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ไปใน อันนี้ด้วย แชทเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราจะได้รู้ขั้นตอนและว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะ ส่งข้อมูลอะไรไปบ้างนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย <laughs> เช็คชื่อเช็คชื่อนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ หลักการคือเข้ามานะครับพูดคุยกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์เช็คชื่อ พอส่งลิงก์เช็คชื่อเสร็จก็จะบรรยายไป แล้วก็เสร็จก็จะ quiz จะมี quiz ทุกครั้งนะครับ quiz ท้ายชั่วโมงทุกครั้ง เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดมีแลบก็คือจะพักช่วงหนึ่งแล้วก็มีแลบนะครับ เพราะว่า ในสัปดาห์ถัดๆไปเนี่ย จะมีการทำแลบนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะพยายาม ทำทุกอย่างให้ support รองรับให้พวกเราทำนี่แหละนะครับ แล้วก็พวกเราได้ทำได้ แล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ของรายวิชานี้ที่ตั้งเอาไว้นะครับ เพราะว่าทำให้เราเป็น มืออาชีพนะครับด้าน IT โอเค มาดูต่อมา ระหว่าง เช็คชื่อนะครับ ระหว่างเช็คชื่อเราก็มาดูกันนิดนึง ปิดก่อน <laughs> ปิดกัน นะโอเคนะครับทีนี้เรามาปฏิสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ช่องแชทในการพูดคุยกันนิดนึงเนาะนะครับรู้จักอาจารย์ไปเบื้องต้นแล้ว แล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ยกเว้นสัปดาห์ไหน energy น้อยนะครับเปิดเทอมใหม่ไงไม่ได้สอนนะ energy เยอะอยู่ยังเป็นอารมณ์นี้ก็จะเจออารมณ์แบบนี้ตลอดเทอมนะครับอาจจะถ้าเกิดอารมณ์ drop down ไปหน่อยก็เดี๋ยวจะพยายามจะบิวให้ขึ้นมาให้รู้สึกว่าโอเคก็อาจารย์ก็พูดไปเรื่อยๆนะครับpersonality test นะครับมาดูกันซิ ว่า แต่ละคนเนี่ยจะมี personality อย่างไรบุคลิกส่วนตัว เอาแบบนี้นะครับอาจารย์มีรูปทรงสี่รูปเอาแว็บแรกเนี่ยเราชอบรูปทรงไหน นะครับ วงกลมกด1ในเดี๋ยวให้ทุกคนตอบในแชทนะครับตอนในแชทของ MS Team วงกลมกด1สามเหลี่ยมกด2ตัว Z Z ก็3นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมกด4ชอบรูปทรงตัวไหนเดี๋ยวจะมี ให้นะครับดูสิแอปดู นั่นมาแล้ว1อาจารย์ชอบอะไรดีล่ะ อาจารย์อะไรดีล่ะ อาจารย์อะไรดี อาจารย์เอา 4แล้วกันเนาะมันทับ4โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน ก็จริงๆแล้วมันเป็นการคือนอกจากเราทำความรู้จักกันแล้วนะครับจะเป็น บอกช่องทางว่าโอเคเรามีช่องทางไหนในการติดต่อกันบ้าง ถ้าระหว่างทางอาจารย์ คือแต่ละ section จะ พูดไม่ค่อยเหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาครบนะครับถ้าเกิดระหว่างทางเนี่ย เกิด เสียงหายมีเหตุขัดข้องลืมเปิดไมค์ นักศึกษาสามารถที่จะเปิดไมค์และบอกอาจารย์ได้เลยนะครับว่ามีอะไรผิดปกติไปอย่างแรกนะครับเพราะว่าบางทีแล้วอาจารย์ก็พูดของอาจารย์ไปเรื่อยๆไม่รู้ว่ามันถูก disconnect อะไรถูกตัดสัญญาณอะไรไปตอนไหนถ้าเกิดอาจารย์หาย help <laughs> help help me นะครับก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือใน LINE นะครับอาจารย์จะ stand by LINE ของอาจารย์อยู่ทางมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับถ้ามีอะไรก็ส่งข่าวมาในมือส่งมาใน LINE กลุ่มของพวกเราได้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่ เราพูดคุยกันได้ทั้ง พื้นที่ใน LINE กลุ่มก็ส่งข่าวพูดคุยกันยืนยันความถูกต้องอะไรบางอย่างว่าเราเข้าใจตรงกันนะครับบางทีเราต้องยืนยันว่างานเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่า ส่งวันไหนยังไงแบบเนี้ยนะครับคุยกันหรือว่าถ้าเกิดมี personality issue ก็ LINE ส่วนตัวเข้ามานะครับเพราะว่าบางทีแล้วมันจะมีบางเรื่องที่ต้องการ direct ส่วนตัวเข้ามาก็ add LINE เข้ามานะครับน่าจะหมดแล้วเนาะ นานขอบคุณมากครับทุกๆคนมี ปฏิสัมพันธ์กันดีมากเลยทีนี้มาดูเฉลยนิดนึงนะครับได้ดูเฉลยบอกหรือเปล่าก็ประมาณนั้นดูเฉลยนิดนึงก็ คนกลับไปบางคนอาจจะเอาไป เล่นได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นpublic speech แบบนี้มันก็สามารถเอามุกหรือมุกนี้ไปเล่นได้ แต่ว่ามันก็มีสะท้อนภาพเป็นความเป็นจริงขึ้นมา บอกเสริมรูปทรงแล้วกันเนาะ ถ้าใครเลือกสี่เหลี่ยมนี่นะชอบท่านี้มากเลย จะ you are very smart นะครับ ดูฉลาดนะครับ รู้สึกอย่างนั้นนะดูฉลาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสดูฉลาด นะโอเคเนาะดูแบบ very smart clever อะไรพวกนี้นะครับ ดูฉลาดนะครับต่อมา ตัว Z นะครับ มันคือจิตวิญญาณ มันคือ creativity นะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะ มันคือความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการอันสูงส่ง ตัว Z นะต่อมา สามเหลี่ยม good reader นะครับ อันนี้คิมนะคิม มิสเตอร์คิม เกาหลีเหนือนะ เกาหลีเหนือได้ข่าวเมื่อเช้าผลิต ATK Antigen Test Kit ได้แล้วนะครับ และสุดท้ายคนที่ระวงกลมนะครับ obsessed with sex ป่าป่าอันนี้เราเล่นนะครับ ก็คือโอเคอาจจะมีความละมุนยืดหยุ่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ก็ดูลองดูตัวเองแล้วกันเนาะนะครับ ก็เป็นการเรียนรู้นะครับ ก็อาจจะเป็นอันนึงก็ได้ที่เราอาจจะนำไปเล่นกับตอนที่เรามีอะไรนะ พูดต่อหน้าต่อที่หน้าสาธารณะอะไรประมาณนี้นะครับมาดูกันนะครับ ต่อมาหลังจากเราทำความรู้จักกันแล้วเบื้องต้นเนาะนะครับ ต่อมานะครับการเรียนในวิชานี้นะครับ จะแบ่งคะแนนออกเป็น4ส่วนด้วยกันนะครับ เราช่วยกันเนาะนะครับ อาจารย์ก็จะสอนนะครับเต็มที่ของอาจารย์แหละนะครับ ก็พยายามทำให้พวกเราเข้าใจเนื้อหานะครับ แล้วก็สอดแทรกสิ่งต่างๆเข้ามาเหมือนดีเลยเนาะนอกเรื่องว่า จะพยายามไม่นอกเรื่องมากนะครับ มาด้วยนะเดี๋ยวนะจริงๆตอนนี้อาจารย์เป็นห่วงกลุ่มพวกเราอยู่ในการรับเข้ามาแป๊บนึงนะนิดนึงนิดนึงอาจจะต้องคาตรงนี้ไว้นะครับ คะแนนจะเป็นแบบนี้ครับ คะแนนจะเป็นเข้าชั้นเรียนนะครับ อาจารย์ก็จะขยันในการเช็คชื่อพวกเรานี่แหละนะครับ ก็เช็คชื่อก่อนอะไรประมาณนี้เช็ค